สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับจูเบจูเบเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีคอมโบเบื้องต้นของสายจูโดนะครับ เอ้ยแซมโบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คอมโบแรกกันเลยนะ อ่ะคอมโบแรกเราจะทำการกด ดี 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 สี่ ครั้งนะครับ ทั้งหมด สอง หรือ สาม ชุดนะครับ ดี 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 แล้วก็เตะหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เดินไปที่หัวนะครับ แล้วก็เตะอีกสองที แล้วก็ทำการจับ นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มให้ดู ก็เริ่มที่ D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  เตะหนึ่งทีปุ๊บ ถ้าติดมือนะครับ เดินมาที่หัวแล้วก็เตะหนึ่งทีสองที แล้วก็เดินมาจับแบบนี้ โป๊ะทีเดียวเรียบร้อย ต่อไปที่คอมโบที่สองนะครับ ให้ตัวนี้ตายก่อน คอมโบที่สองจะเป็นการ เตะลงดีเรื่อยๆนะครับ อ่ะเราจะเตะได้เรื่อยๆ ถ้าจะจะเตะอย่างนี้ได้ต้องเป็นลงดีแล้วหงายหน้านะครับ แบบศัตรูหงายหน้านะ ปึ๊บ หรือ อีกกรณีหนึ่ง ถือว่าเป็นคอมโบที่สามหรือว่าคอมโบที่สองก็ได้นะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ก็คือ ไอไอไอเตะลงดีเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันมันเบานะครับ เพราะว่า สายแซมโบมันค่อนข้างหักแรง ให้เราเลือกเป็นวิธีนี้ครับ ก็คืออ่ะ ลงดีปุ๊บ ติดมึน ลงดีหนึ่งรอบสองรอบ แล้วก็เดินไปจับ มันจะทำ damage ได้ค่อนข้างสูงกว่านะครับ แต่ว่า มันจะไม่เป็นคอมโบขึ้นตรงตรงบริเวณนี้แค่นั้นเอง ต่อมาเป็นถือว่าเป็น ต่อมาเป็นคอมโบที่สามแล้วกัน เมื่อกี้ถือว่าอยู่ในคอมโบเดียวกันเนาะ มา ต่อมาคอมโบที่สามก็คือซ้ายหรือขวาดีปุ๊บ แต่เป็นหันหน้าก่อนนะครับปุ๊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 บ เราจะไม่สามทีนะครับ เราทำแค่สองทีอย่างนี้ครับ ใช้หลักการเดียวกับการดีๆเลยครับ แต่ว่าทำไมถึงต้องมีซ้ายดี เพราะว่า คือเวลาเราหลบอ่ะ มันสามารถเลือกหลบธรรมดาหรือกดลูกศรซ้ายขวาลงอะไรไปด้วยได้ครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการเคาน์เตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวยกยกตัวอย่างเคาน์เตอร์ให้ดู ปึ๊บ อ่ะ ผมหลบพลาดอีกแล้ว อ่ะ อ่ะเนี่ยมันจะเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้ครับ ถ้าเกิด อันนี้คือผมรู้เห็น อ่า ตัวบอทมันต่อยดีๆธรรมดามาใช่ไหมผมก็ทำการกด A รัวๆนะครับ แต่ถ้าเกิด เอ่อ ตัวตัว บอทมันเป็นซ้ายดี มันก็จะหลบเป็นซ้ายดีนะครับอะไรประมาณนี้ อ่าให้มันตายไปก่อน เพื่อป้องกันการแบบศัตรูอ่านทางเราได้ ถ้าเราแบบ ทำแต่ดีดีนะครับ ก็ซ้ายดี สองที มันดีตรงที่ของแซมโบนะครับ มันดีตรงที่ถ้าเราเผลอหันหลังมันก็ยังเป็นท่านี้อีกท่าเนี่ยท่านี้นะครับ มันจะใช้หลักการเดียวกันเลยครับ ซ้ายดีเนี่ยหน้าหลังเราจะกดแค่สองทีนะครับ หรือจะเป็นซ้ายดีข้างหน้าเราก็กดสองทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคอมโบมันจะไม่ค่อยหลุดครับ เราจะต่อยได้ประมาณ หกถึงแปด ครั้งนะครับ แล้วเราก็ลงดีต่อนะ ก็คือเริ่มมาเลยปึ๊บปึ๊บอ้าวผมเผลอกดสามเอาใหม่ หนึ่งสอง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 แล้วก็ลงดีเอาเอาใหม่ ตายแล้ว เดี๋ยวรอบรอบนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นการหันหลังนะครับ แต่เป็นซ้ายดีเหมือนเดิม เอาใหม่ปึ๊บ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  แปดครั้งแล้วเราก็เตะ แต่เราต้องเตะทีเดียวนะครับ เอาใหม่ ให้ตายก่อน ผมไม่หนึ่งสองอันนี้สมมุติว่าเป็นหกทีนะครับ แล้วก็เตะหัวครับ เตะหัวแล้วเราก็เดินไปจับ แต่อันนี้ไกลไปจับไม่โดน เดี๋ยวลองให้ดูใหม่ อันนี้เป็นข้างหน้าแล้วกันนะ หันหน้าซ้ายหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเตะ แล้วก็เตะหัว เตะหัว แล้วก็ไปจับ โป๊ะ เพราะว่าถ้าเตะอีกทีมันจะไกลเกินไป แซมโบเป็นสายที่เวลาหักแล้วก็มันจะโยนออกไป มันจะไม่เหมือนสายอื่น อ่ะ ต่อมา ต่อมาจะเป็นหันหลังดีๆปึ๊บมันจะเป็น ปุ๊บแบบนี้แล้วเราก็หักต่อได้เลย ต่อมาเป็นอีกคอมโบหนึ่งนะครับ คือเป็นการหันหลังดี ปึ๊บมันจะตัดขาอย่างนี้ครับ แล้วก็มือแล้วเราก็จับหักได้เลย โดยที่เราแบบไม่ต้องมากดซ้ายดีขวาดีหรือลงดีเลย ก็ประมาณนี้ครับกับการเล่นแซมโบ ยังเหลือเรายังเหลือคอมโบแซมโบอีกหนึ่งท่านะครับ ซึ่งผมลืมนั่นเอง ก็คือ การที่เราจะปุ๊บ เป็นซ้ายขวาดีแต่เป็นหันหลังนะครับ ประมาณนี้ปุ๊บหันหลังปุ๊บพอล้มไปปุ๊บให้เราเดินไปเตะ เดี๋ยวทดสอบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บให้เราเดินไปเตะ อันนี้ไม่ทัน อ่ามันจะได้ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เดินไปที่หัวต่อนะ เราเตะสองทีแล้วก็จับ เดี๋ยวเตะตัวนี้ให้ตายก่อน เอาใหม่ ปึ๊บปุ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 ๊บ โป๊ะอ่า แล้วก็ไปที่หัว เตะ เตะ แล้วก็เดินไปจับ ได้ประมาณนี้ครับ จะเตะได้สองรอบนะ หรือเอาชัวร์ก็คือหนึ่งรอบ เอาชัวร์คือเตะเพิ่มได้หนึ่งรอบ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ